คือผมบอกไปก่อนนะผมไม่ได้เป็นคนที่กลัวผีหรืออะไรพวกนี้เลยนะฮะผมเฉยมากไอ้ข้างหลังเนี่ยไม่ใช่เอาเพื่อนตุยไปแล้วเอาชิบเฟกแล้วตาตูแล้ว เฮ้ยมันโอ้ โอ้ยเอาติดอะไรอะ เอาติดกระจก <laughs> แล้วแล้วกูปวดฉี่กูจะพักหน่อยก็ไม่ได้ ไอ้เหี้ย โอ้ โห มันปล่อยมาจริงด้วย ตู้ไม่ ชิบหาย มารีวิวเนี่ยคือผมไม่รู้นะว่ามันมันเล่นยังไง <laughs> เป็นการรีวิวแบบมาเล่นกันด้วยความที่เราก็ไม่รู้นะ แต่แต่ที่รู้แน่ๆคือ ไอตัวนี้มันน่าจะกินคนได้ เฮ้ยบั๊กปะวะ <laughs> ดีกูไม่ไปแล้วจะออกยังไงอะ ประตูเปิดดิโอ้โห เอาแล้วมันเข้าไปยังไม่ได้เหรอนี่จะบอกนะว่าคือข้างในเนี่ยคือ safe zone อะ แล้วจะออกยังไงอะครับอย่างงี้ ดักอยู่หน้าบ้านมีประตูออกทางอื่นไหม นี่ไงเอาไซส์อ่าแล้วจุดมุ่งหมายของเกมนี้คืออะไรวะมันบอกว่าให้เราเก็บรูปภาพหมีใช่ไหมแต่หน้าตามันดูไม่เหมือนหมีนะครับมันดูหมีผสมเอเลี่ยนให้ได้ครบสามสิบสองรูปก็คือต้องออกไปตามหารูปหมีเหรอออกไปแบบไปดูแบบมืดๆนะ คือผมบอกไปก่อนนะครับผมไม่ได้เป็นคนที่กลัวผีหรืออะไรพวกนี้เลยนะฮะผมเฉยมากอากาศคือแบบว่า หิมะตกแบบมองไม่เห็นเลยก็คือว่าเพื่อนๆเราเหรอหรือว่าผมคนเดียวผมไม่รู้นะผมคนเดียวหรือว่าเพื่อนๆแต่แต่แต่ที่รู้ว่าคือเก็บได้สามภาพนะครับตอนนี้เฮ้ยคนหรือผี โอเคคน คนนะแต่กูว่า ไอ้ข้างหลังเนี่ยไม่ใช่ ไททันวิปริตหรือเปล่า อย่าไปยุ่งกับมันเลยเพื่อน โอเคเราไปหาภาพกันต่อ <laughs> แต่ว่ามันมายุ่งกับเราอะดิ เอาเพื่อนตุยไปแล้วเอาชิบเฟกแล้วตาตูแล้ว เฮ้ยมันโอ้ โห คือไม่มีโอกาสได้วิ่งเลยเฮ้ย ตัวนี้เกี่ยวไหมเนี่ยอ๋อ แต่กินคนเหรอเนี่ยโอ้กูก็นึกว่าจะไปมีปิดประตูเว้ย <laughs> โอเคเอาเปิดจากข้างนอกได้เหรอโอ้จบแล้วนึกว่าขังได้แสดงว่ารูปภาพนี่คือเป็นของเราคนเดียวครับชัวร์เลยเอาละว่า ได้เรื่องแล้วใช่กระดาษปะ เอ้า มองไกลๆก็นึกว่ากระดาษไอ้บทจะมืดก็มืดเลย ไม่เห็นเลยว่ะ อ้าฮะกูเจอแล้วกูเจอแล้วแผ่นที่สี่อุ้ยแล้วทางมันมืดมากดูเหมือนแบบบ้านร้างอะไรเงี้ยเฮ้ยแต่เสียงเหมือนเสียงกระดาษนะอ่าประตูเปิดปิดได้ใช่ไหม อ้าวเฮ้ยประตูหลอกกระดาษพวกนี้มันมีเสียงอ่ะผมงั้นผมก็ใช้ ฟังเสียงอย่างเดียวเด ได้อยู่นะน่าจะอยู่ด้านบนบนหัวผมนี่แหละแล้วโอ้โห มีอะไรมา jump scare กูไหมเนี่ยเนาะเจออีกแผ่นแล้ว อันนี้ประตูปิดได้ โอเคขังตัวเองไว้ในนี้ <laughs> จะขังทำไมในนี้ไม่น่ามีอะไรหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอก stamina มั่วซั่วนี่ก็ไม่ได้ครับ ตุยแน่นอน อันนี้คนหรือผี สวัสดีครับ อ๋อ คุณชื่ออะไรครับเนี่ยวุฒซัมเมอร์ ผมว่ามันน่าจะ อยู่ตามสถานที่สำคัญสำคัญอย่างเช่น อันนี้ไง เราจะอ้างอิงจากสถานที่เป็นหลักนะครับ เพื่อที่จะตามหากระดาษ จะเดินตามมากับเราเหรอ ชัวร์เป้า ก็คือเดินคนเดียวมันเปลี่ยวหัวใจว่าสั้น เราเดินสุ่มสี่สุ่มแปดก็ไม่ได้ อันนี้คือตอนเช้าเหรอ เช้าแต่หิมะก็หมอกหนาอยู่แล้วเนี่ย อ่า ตอนนี้เรามาถึงเสาไฟแล้วครับ เราเจอสถานที่แปลกๆแล้วครับ เราก็ยังเป็นคนที่ยังสอดรู้สอดเห็นเหมือนเดิม อ่า จริงด้วยครับ เรามาเจออีกหนึ่งแผ่นในนี้ หรือว่ามันมีตอนเช้าวะ บางอย่างมันผมก็เห็นในตอนเช้านะ อ่ะ ตอนนี้ผมเจอดาวแล้ว ดาวมีไว้เบิ่งหรือเปล่า หรือกลับมาที่เดิมวะ <laughs> ที่เดิมปะ อันเดิมเลยเนี่ย ตอนนี้ได้กี่อันแล้ววะเนี่ย ได้แปด โอ้โห เล่นมาเป็นชั่วโมงนะครับ เราเพิ่งได้แปดอัน ดูเหมือนจะเป็นร้านค้าหรือเปล่า อันนี้คืออะไรอ่ะ Bear Tracker หาหมีนะครับ อย่าผวน อะไรเนี่ย มันบอกว่าอะไรอ่ะ เขาถูกทำลาย เฮ้ย ใครโดนกัดอ่ะ โอ๊ตเปล่า พาไปหากระดาษหน่อย เออ ทางนี้ ทางนี้ เราทางนู้นเราไปแล้วเฮ้ยกระดาษ อุ้ย จริงด้วย มาครับผมครับ นี่ ผมเจอแล้ว มีก้าวหน้าครับ ชีวิตเราแม่งโคตรดีเลย <laughs> มีก้าวหน้า เอา เฮ้ย มัวแต่พิมพ์ ไอ้ มีเก้า โอ้ ตายแล้ว ไม่ ใครพามาวะ พามาก็รับกรรมเองนะ ไม่ใช่ไม่ให้ตูรับ อ้าว โอ้โห ดีจริงๆ โอเค เราจุกโดยใช้ ไม้โง่ๆหนึ่งอันน่ะเหรอ ก็คือมิตรภาพที่จะเดินไปด้วยกันคือแตก <laughs> แตกกันตรงเมื่อกี้นะ มิตรภาพอันก้าวหน้านะฮะ ก้าวหลังไปแล้วครับล่าสุด <laughs> ทำไมมันลัคกี้อย่างนี้วะ ขอบคุณพระใจ ขอบใจพระจุล นี่คืออัดมาเป็นชั่วโมงแล้ว ยี่สิบกว่า ที่เหลือ เยี่ยมเจอร้านค้าแล้ว แต่ผมปวดฉี่ว่ะตอนเนี้ย แล้ว <laughs> แล้วกูปวดฉี่ กูจะพักหน่อยก็ไม่ได้ กูปวดฉี่ ขอไปฉี่ก่อน เราจะไม่ยอม ให้นายมาสิงเราไอหมีนรก เฮ้ย ว่าแต่มันก็น่ารักดีนะ แต่ว่า ถ้าผมจุกอย่างเงี้ย มันคงไม่ฉลาดพอแล้วมั้ง โอ้โห กูปั๊บดัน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 อันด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 ันอันนั้นนะครับ เราเล่นเดดบายมาเยอะครับ ไอ้ยะ กูไม่ตาย เออ ดีที่กูเล่นเดดบายมาเยอะ จุกนี้ อ่า จุกนี้ ปึ๊บปั๊บ ไม่เห็นแล้ว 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 ไม่เห็นแล้วครับ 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 มัน ปึ๊บปั๊บ กูว่าไฟฉายดีกว่า ปึ๊บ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  โอเค ไม่เห็นแล้ว อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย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 ทำไมมันวิ่งเร็วขึ้นวะแล้วมันเตะเรามาตรงไหนแล้วครับเนี่ยเอาดีเอ้าอุ้ยแถวเลยครับเหมือนหมีมาบอกทางโอเคขอบพระใจมากโหนี่เราเป็นเราติดหนี้บุญคุณหมีครับเนี่ย <laughs> ไม่งั้นเราไม่ไม่สามารถมาตรงนี้ได้นะยิ่งหลงหลงทางอยู่อ๋อเขามาบอกทางโอเคเฮ้ยได้ยินเสียงกระดาษอ่ะแหละมันต้องอยู่ในนี้แหละไม่ข้างล่างกับข้างบนเราว่าเอาคุณพุทธซัมเมอร์เจอกันอีกแล้วครับหรือว่าเรารอให้มันเช้าดีวะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทิ้งช่องกันนะครับเอานี่เอาหากระดาษไหม เออหากระดาษดีกว่าเย้อย่ามานะเว้ย ตังค์ที่เก็บยากอยู่จะบอกนะถือไฟฉายกับอันนี้พร้อมกันได้ไหมอ้าวได้แจ๋วเลยครับเก็บอันนี้ได้คือหายไปปะ โอเคไม่หายครับดีเลยเอ้าเจอกันอีกแล้วโอ้โหเดี๋ยว ผมลิขิตหรือเปล่าหลังร้านเหรอ จะไปอยู่อะไรหลังร้านวะกูตูเข้ามาในร้านแล้วโอ้ อ่ะไหนก็มาแล้วเก็บตังค์ซะหน่อย อ๋อไม่ใช่หลังร้านครับแหมเราก็ตีโพยตีพายไปก่อนนะฮะอะไร <laughs> อะไรครับคุณมันต้องเข้าทางนี้นี่เขารู้เรื่องปะวะ หรือเขามาเกรียนมาเล่นอุ้ยเอ้าติดอะไรอ่ะ เอ้าติดกระจก <laughs> เดี๋ยวผมลองเอ้าได้ชัวร์ว้าว นี่เราปีนภูเขามาแล้วนะนี่เราเดินทางแบบเส้นตรงเลยนะ บอกให้ลงไปครับ อึดอ้าวลงมาพอดีเลยแจ๋ว ตรงนี้เหมือนมาแล้วนะไอ้สนามเด็กเล่นน่ะไม่ใช่สนามเด็กเล่นว่ะ นี่มันหลุมศพนะครับเขาไปเล่นเลยเรามาเล่นอะไรวะเนี่ยใกล้จะครบแล้วสิบแปดแล้ว เราจะไปต้องล้างไหมเพราะเรายังไม่เห็นหมี มันชี้อย่างนั้นวะ มันจะมุดไปยังไงก่อน อ๋อนี่ไงผมว่ามันต้องมุดอุโมงค์นี้ชัวร์เลย ไอ้ยะ เอาละโว้ย มันมีล็อกเกอร์ตลอดแนวเลยวะ เอาเป็นว่าผมจะไม่สติแตกหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันจะเกิดขึ้น ไม่น่ามีอะไรละมั้ง อุ้ยไม่ปล่อยใจหรอก มันทางไหนวะ เอ้ากลับมาทางเดิมปะวะ เอาละ ไม่รู้อะซ่อนก่อนเสียงมาแล้ว เสียงอะไรวะ ทางมันตันนะกูไปไม่ได้โว้ยทางนี้มันไม่มี ไอ้เหี้ย โอ้ โห มันปล่อยมาจริงด้วย มันมามาอีกแล้ว มีคนมารับ ขอบคุณมาก ปันไข่ ขอบคุณมากมีคนมารับกู มีคนมารับหรือมาหลงกับกูวะ <laughs> กูว่า กูว่าเขาหลงวะ ใช่ปะหลงไหมเนี่ย มันมันทางเดิมปะครับพี่ ที่บ้านใกล้ ที่บ้านใกล้ ที่บ้านใกล้ตรงนี้ ที่บ้านใกล้กูโดนแดกไปแล้ว ทำไมพี่ไม่ระวังเลย โอ้พี่บ้านไกลกูไปแล้วแล้วกูจะใช้ชีวิตต่อยังไงเนี่ยมันมาแล้ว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  มันมาแล้วกูเข้าตู้ก่อนปุ๊บมา โอ้โห มันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว อีเวนนี่ ปั๊บ โชชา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 มันมาแล้วมึงเข้าซอยไหนเนี่ยไม่ใช่อ่ะ มันพากูมาหาทางตันโอ้โห จี พี เอส ที่กูมีนี่คือศูนย์นะเนี่ย นี่เจอสีเขียวอ่ะเฮ้ยพ่อมึง เอาเอาเอา เอาเป็นว่าพากูไป หาทางออกกูหน่อยเถอะ เฮ้ยนี่กูเชื่อใจมึงได้ไหมเนี่ยนี่เชื่อใจมาคนหนึ่งแล้วนะเชื่อเชื่อพี่อย่าไป เดินตามสีเขียวเนี่ยดีสุด ตู้ตู้ ตู้ไม่ ชิบหาย ไอ้สัตว์อ่ะ มึงไปวิ่งไปทางซ้ายวะ โอ้กูอุตส่าห์ไม่ประมาทกับชีวิตแล้วไอ้เวรเอ้ยตายคู่เกิดนี่เลย ความเชื่อใจเป็นเหตุโอเคเชื่อตัวเองดีสุดครับถ้าหากว่าใครอยากให้ผมไปรีวิวแมปไหนนี่ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมขอไปก่อนนะครับไม่ไหวจริงๆไว้เจอคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมไปแล้วบ๊ายบาย เจอกันนะอุ้ยน่ารักอ่ะ